ครับณัฐแทรกเตอร์ครับผมวันนี้นะครับก็มีรถนะครับกำลังจะเก็บงานเสร็จ1คันนะครับตัวนี้ชุดแต่งเต็มเลยนะครับมี หน้ากากนะครับ ท่อนะครับ เป็นท่อซิ่งนะครับเป็นพักซิ่งนะครับตอนนี้กำลังพักเอาพักเดิมออกนะครับแล้วก็มี เสาค้ำหลังคานะครับจะมีใส่ท่อซิ่งให้ด้วยนะครับคันนี้ ยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 235,000 บาท นะครับชุดแต่งเต็มนะครับเป็น L3408 ตัว DT นะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันสวยๆนะครับ ดูชั่วโมงการทำงานนะครับตัวนี้การันตีเครื่องเกียร์ดี 2,302 ชั่วโมง สีสันเงาวิบเลยครับแผ่นหลังคาโครงหลังคาใหม่นะครับตัวนี้นะ
สอง